โอเคนะครับ พบกับคุณ Ken Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ในในหน้าจอเดสก์ท็อปของผม นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอน การเปลี่ยนรูปร่างของเมาส์นะครับ ซึ่ง คุณลองสังเกตนะครับว่า เมาส์ผมเนี่ยนะครับเป็นรูปดาบ Minecraft นะครับ ดาบ diamond หรือดาบเพชรนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะมาทำให้แบบเป็นแบบปกติกันดีกว่า หนึ่ง ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบแบบปกติสักครู่นะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเมาส์ปกติของทุกคนนะครับก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าผิด หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง นะครับเมาส์ปกติของทุกคนนะครับก็จะเป็นรูปร่างตามนี้เลยนะครับ ใหญ่ไม่ได้ ช่างมันครับก็เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นเมาส์ปกตินะครับอย่างนี้ ของหน้า Windows ปกตินะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเมาส์นะครับให้เราเข้าที่ Google ของเรานั่นเองนะครับ ไป Google w w g o g l e dot com นะครับก็วันนี้ตรงกับวันเกิดผมนะครับก็ เนี่ย ผมก็มีอันเก่านะครับ Channel เก่าก็ใส่ไป นะครับ โอเคที่เราจะพิมพ์ก็คือนี่ครับตามนี้ฮะ ใส่ตามเลยครับ อ่า C U R U R H O R S นะครับ แล้ว Space Bar ตามด้วยเลขสี่ Space Bar U อีกครั้งนะครับ อ่าเอาให้มันเป๊ะๆไปเลย นะครับแล้วก็เข้าแรกนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าแรกนะครับตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปปุ๊บ อ่าคุณก็เห็นอ่าเมาส์ที่แบบอ๋อก็สวยดีนะครับก็เมาส์แต่ละอย่าง นี่ครับก็มีเมาส์มาใหม่นะครับซึ่งออกมาวันที่สองนะครับก็ ออกมาเร็วมาก คือผมก็ดูทุกวันแหละเออว่าเมาส์ไหนมันสวยดีนะครับก็รองรับทั้งทุก Windows นะครับทั้ง อ่า Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด หนึ่ง Windows แปด แล้วก็ Windows แปดจุดหนึ่ง Windows สิบ นะครับก็รองรับได้หมดนะครับ อ่าก็มีโหมดให้เลือกตรงนี้นะครับ เป็นโหมดตัวการ์ตูน โหมดฮีโร่ โหมดเมาส์ โหมดผลไม้ โหมดเกม โหมดอะไรมากมายนะครับ ก็ โหมดกีฬาก็ยังมีนะครับ โอเค ก็ที่ผมเลือกนะครับ ซึ่งเป็นโหมดเกมนะครับ นี่ที่เป็นรูปมาริโอนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่า ก็จะมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำหน้าจอใหญ่แป๊บนึง เพื่อมองให้เห็นชัดขึ้นนะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ซึ่ง Minecraft นี่ คือเกมเรียกว่าดังมากๆนะครับ ซึ่งมีคนเล่นที่เรียกว่า เยอะมากนะครับ ทั้งเรียกว่าทั่วโลกก็ เด็กเด็กเด็กทั่วโลกเขาก็เล่นกันนะครับ ก็โฆษณามา ไม่เป็นไรครับ ก็จะเป็นอ่ารูปดาบอย่างนี้นะครับ จะเป็นพวก ดาบไม้ที่ขุดหิน ก็จะมีพวกประเภทอาดาบที่ขุดจอบไม้นะครับ ก็จะมีทั้งไม้จนถึงไดมอนด์เลยนะครับ หรือเพชรนั่นเอง อ่าผมจะ เอาอันนึงครับ นี่ครับ ก็ผมก็เป็นอันนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณชอบอันไหนนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้ที่ นี่ครับ ก็สมมติคุณชอบเป็นรูปดาบเพชรนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกทีนึงนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็คุณก็จะลองสังเกตนี่นะครับ ก็เมาส์เมาส์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะ ให้ดูก่อนว่าคุณชอบไหมนะครับ ถ้าเมาส์มันถ้าถ้าถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วคราวนี้ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ไหนล่ะ นะครับ ก็ จะมีดาวน์โหลดเลยนะครับ ซึ่งทำไมเดี๋ยว ทำไมผมหาไม่เจอ อ่ะ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งผมจะกดตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันขึ้นช้าเมื่อกี้นี้ นะครับ นี่กดดาวน์โหลด ปุ๊บ โอเค ซึ่งผมก็เน็ตแรงพอสมควรนะครับ ก็กดทีนึงก็โหลดเสร็จปั๊บเลย นะครับ นี่อันนี้รอแป๊บนึงนะครับ พอดีเครื่องมันก็สเปคก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ มันก็อ่าโหลดนานหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดึงออกมาที่หน้าเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ หรือหน้าจอ Windows นะครับ ก็จะมันก็จะแสดงผลนะครับ ที่เป็นรูป ดาบ diamond แบบนี้นี่เองนะครับ และต่อไปนะครับ ให้คุณ ออกจาก Google ครับ คลิกขวาที่หน้าจอเดสก์ท็อป ไปที่ นี่ครับ อันสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเหมือนปรับแต่งหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ คลิกเข้าไปทีหนึ่ง ปุ๊บ โอเค รอสักครู่นะครับ อ่า แล้วเราก็กดเข้าไปที่นี่ครับ อันที่สามนะครับ เดี๋ยวมีคนทักมานะครับ เข้าอันที่สามนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นแบบรูปร่างนี้นะครับ เราเราจะต้องการเปลี่ยน เมาส์อันไหนนะครับ เราจะต้องการเปลี่ยนเมาส์อันไหน นี่คือเมาส์หน้าจอหลัก เมาส์เมาส์หลักนะครับ เรากดตรงนี้ไปเพื่อเลือกเพื่อเพื่อเลือกอย่างอื่นนะครับ และเรากดที่คำว่า Desktop หรือเป็นรูปหน้าจอ Windows อย่างนี้นะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับหา รูปเมาส์ที่เราเลือกนะครับ นี่ก็เจอ จี เอ เอ็ม หนึ่งห้า สามเจ็ด นะครับ มีวงเล็บหนึ่งนี่คืออ่าผมได้โหลดมาแล้วนะครับ อ่า และเป็นอย่างนี้ครับ คือมันยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เรากด ที่คำว่าโอเค ก็จะบูตให้เลย นี่เรียบร้อยนะครับ อ่า เจ๋งใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าคุณนะครับทำคุณโหลดมาเยอะนะครับ อย่างเช่นอ่า คุณโหลดพวกอ่าดาบพงดาบเพชรดาบไม้พวกนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดนี้ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็กดหน้าเดสก์ท็อปอีกทีนึง ไปที่รูปของที่เราเลือกไว้นะครับ กด Open นี่ครับ กดเลือกทีละอัน ทีละอัน ทีละอันนะครับ อ่า เราจะเห็นนะครับว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ กดให้มันเสร็จไปเลยนะครับ ทุกอันนะครับ ที่ใครอยาก เออเจ๋งดีอะไรพวกนี้นะครับ ก็นะครับ อ่า นะครับ ก็ตอนนี้กดโอเคปุ๊บ อ่านี่ก็เปลี่ยนเมาส์ครับ อ่า ตอนเวลาดาวน์โหลดหรืออะไรพวกนี้ นี่เขาส่งมา เขาก็สวยดีนะครับ ก็คนที่รู้จัก แป๊บหนึ่ง ก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเมาส์ก็เจ๋งดีนะครับ ก็มีให้ อ่า แทบทุกแบบเลยนะครับ ที่ให้โหลดมาเล่นกันนะครับ เล่นแบบสวยๆงามๆ แต่งแบบ ถ้าเราจะวาดที่ก็ อ่า ก็ยากเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะใช้โปรแกรม Photoshop ซี เอส หก นะครับ ตั้งแต่ ซี เอส สาม จนถึง ซี เอส หก นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นหน้าจอ Windows ของผมเหมือนเดิมก่อนครับ ก็ทำไมถึงแหลกๆนะครับ ที่ดูตอนนี้ก็ ปกติจะไม่แหลกนะครับ เพราะว่า อ่า ปกติผมจะเล่นจอเดียวนะครับ นี่คือผมเล่นสองจอนะครับ สองจอนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ สองจอนะครับ เนี่ย สองจอ ก็จะทะลุไปมองอีกจอหนึ่งนะครับ ก็ยัง ยังเห็นไม่ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมมัน อ่า รับได้แค่หนึ่งหน้าจอ หน้าจอหลักนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยผมก็ตั้งอะไรเรียบร้อยเห็นไหมครับ กดคลิกขวาตอนเวลาโหลดนะครับ ก็จะเป็น รูปที่ขุดนะครับ ขุดที่ขุดเป็นเพชรนั่นเอง นะครับ เนี่ยผมก็ตั้งสลับมั่วเลยนะครับ ให้มันดูเออ ซ้ำๆก็น่าเบื่อนะครับ คุณก็ทำเดิมๆ ก็น่าเบื่อนะครับ ก็สลับเลยก็ได้นะครับ ก็ สวยดี นะครับ ก็วันนี้ครบรอบวันเกิดผมนะครับ ก็ผมก็อายุ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ อ่า ถ้าใครอยากให้ผมอวยพรออน อวยพรผมนะครับ อ่า ก็ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ เอ้ย ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ติดตาม เพื่อ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดนะฮะ ก็จะสั่งเตือนในมือถือ เลยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันคลิป คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะสอนอะไรนั้น โปรดติดตามชมตอนต่อไป ไปแล้วครับ